งวดที่ออก87เนี่ยนะข่าวไทยรัฐผมอยู่นครศรีธรรมราช
อ่า
ออกโป้งเลยโอ้โห้
โอ ย
ไทยรัฐนะ
เออ
ไทยรัฐ 87เลย 87ไม่ออกไปไหนไม่ออกเลยนั่นแหละ
โอ้ย
87
ห้ามถ่าย
สวัสดีครับ ยัง
ห้ามถ่าย
สวัสดีครับ ยัง
ห้ามถ่าย
สวัสดีครับ ยัง
400-500 1,000
ร้อง ฮ่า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 
53
ฮ่าฮ่าฮ่า
เป็นเลขที่มีความสุขที่สุด
ฮ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมประวัติวันวินนะครับก็ได้มาที่หลักกิโลนะครับมาที่หลักกิโลเดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศที่หลักกิโลครับเห็นว่าวันนี้มีเรื่องราวอะไรที่นี่มีเรื่องราวอะไรแปลกๆนะครับที่นี่เราจะมาติดตามนะครับเราจะมาติดตามนะครับก็ฝากทุกคนรอติดตามแล้วกันว่ามีอะไรแปลกๆที่นี่เดี๋ยวผมจะมาสอบถามดูครับทางชาวบ้านที่นี่นะครับที่หลักกิโลนะครับมาที่หลักกิโลนะครับไม่ทราบว่ามีเรื่องราวอะไรแปลกๆนะครับที่นี่นะครับชาวบ้านครับ
จะลื้อกับลื้อ
ก็ มีหลายคนนะครับก็ มานะครับมา ที่หลักกิโลนะครับมา เพื่อที่จะขอเลข
ลื้อกับลื้อทำให้มันสบายใจไป
เนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเขาทำอะไรกันนะครับที่นี่
มีเจ้าของนาเหมือนเดิมไหว้ก็คือไหว้แล้วก็ไป
อ๋อ
อ๋อเขาไม่ให้ทำอย่างนี้
เจ้าของ
เออ
ห้ามถ่าย
สวัสดีครับ ยังไงครับ
เขาคุยกันดีๆก่อนนะครับ
ห้ามถ่ายเพราะว่าคืออย่างนี้คือหลักนี้เขาเจ้าของนาเขามาเอาทำพิธีเพื่อขอดวงวิญญาณของพ่อเขา
อ๋อ
ไปอยู่บ้านแต่
อืม
ได้ได้
ว่าห้ามถ่าย
อ๋อคือห้ามทาย
พ่ออยู่โรงพยาบาลยังไม่
พ่อแกอยู่โรงพยาบาลอยู่บ่พ่อ
เป็นทั้งครอบครัวเลย
เจ้าของเป็นทั้งครอบครัวเลย
ก็ถ้าเป็นทั้งครอบครัวก็เอาความส้บายใจก็เอาเป็นว่า
โอ
ก็ทำตามพิธีแหละครับ
ตามความพิธีแหละ
แต่ถ้า
อันนี้เขาจะทำอะไรบ้าง
แก
ก็สวด
สว
เรียกดวงวิญญาณคืน
ดเรียกดวงวิญญาณ
เพราะว่าเวลานี้พ่อจะมัดอยู่โรงพยาบาลเลย
อืม
มัดแบบไหนครับตา
โอ้มันดิ้นมันเป็นบ้า ขนาดคนดูอยู่ดีๆเป็นบ้า
อ๋อ
เขาไปดูทรงมาแล้วมันเขาเจอดูตรงนี้
คนแก
เจ้าของนาบอก
เพราะว่าแค่เจ้าของนาเขาดู
ตาเจ้าของนาน่ะ
เขา
เจ้าของนาแกมาไหม
ว่าเจ้าของมารบกวนเขาเกินไป โอ้
งั้นก็ถ้าพูดง่ายๆนะอาจารย์นะ
น่าสงสาร สงสารเจ้าของนา
นี่แอดได้แล้วนะครับวันนี้แอดได้แล้ว
ขนาดเป็นฟังเนี่ยเป็นฟังเนี่ยเป็นฟังเนี่ยเป็นฟังอ่ะ
เฮ้ยดึงไปแล้ว กูสิเอานึงมึงเอาจังได
กองสลากเป็นฟังโตยังเก่า
โอ้ยมักนะครับ เลขนี้เดี๋ยวจะบอก
หกโตเนี่ยขาดโตเดียวมึง
ที่มีที่มาเดี๋ยวจะบอกที่มาที่ไปเอาวันนี้ก่อน
เก็บมาน้ำ
เอาวันนี้ก่อนเดี๋ยวจะบอกที่มาที่ไป
ว่าจะเลืองวดเมื่อกี้กะ
ตามจริงอะผมจะดึง
7 9 9 9 9 9 7ไม่
ไอ้นี่ดันไปดึงเองจะเอาไหมเนี่ย
โอ้ได้แล้ว
เอาพี่ เลขอะไรมันไม่ออกงั้น
สรุปจะเอาไหมเนี่ย
จัดไปได้จัดมาอยู่แล้ว
สรุปชัดชัยจะเอาไหม
ก้าบ้านเขาไปเก้าหกตัวเลยเนาะ
จะเอาไหม
คนละครึ่ง
แปลกไม่มีวัดศาสตร์
ไม่งั้นพี่เอาคนเดียว
ไม่คนละครึ่ง
เกิดมาเคย
คนละครึ่งนะครับ
เพราะมันมีแค่
เห็นเนาะ
คนละครึ่ง
ใบเดียว
ลอตเตอรี่ออกที่พอดีเนาะเขาเห็นนี่เนาะ
มีแค่ใบเดียวคนละครึ่งนะครับ ก็มันเป็นเลขแปลกช่วงนี้ต้องซื้อเลขอะไรที่แปลกที่สุดแล้ว
คนละครึ่ง นี่คนละครึ่ง
เนาะเป็นเลขที่แปลก
หนูหาอยู่
คนละครึ่งจำไว้
มีอีกไหม5 5 3 4 5หมดเลย
ทำไมผมต้องเลือก
เอางั้นให้ผมคนเดียวหรือว่าคนละครึ่งคนละครึ่งตามตกลง
555นะครับจะพูดวันนั้นใครดูคลิปองค์ดำนะครับใครลงคลิปที่ศาล
ได้ครับ
นี่มันเข้าแบบนี้มันไม่ได้
ปู่ องค์ดำนะครับใครดูที่คลิปศาลปู่องค์ดำ
ค่าล็อกกองสลากนี่ค่า
นะครับ
ตอนนั้น 53 ได้
ล็อกกองสลาก
ศาลปู่องค์ดำ
กี่บาท
เรามาเจอแล้วเลขนี้
ที่แม่ครูลง
53ตอนนั้นได้กี่บาท
สุดท้ายคลิปเลยนะครับสุดท้ายคลิปลงปุ๊บ
ตาแล้ว บ้านนู้นเด็กก็ได้400-500 1,000
ร้อง ฮ่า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 
53
ฮ่
เป็นเลขที่มีความสุขที่สุด
นะครับเป็นเลขที่มีความสุขที่เป็น555วันนี้นะครับ ผมก็ออกไปให้เขาไปก่อนตัวจังไดมึงขี้เหนียวแท้
มันออก
เดี๋ยวกูสิออกคนเดียวก็ได้
ออกข่าวด้วยนี่เขาเป็นนักข่าวด้วยออกด้วย
ได้ด้วย
บ้าน53ไงที่แกบอกว่าจะขายนะ
ลุงวิเคราะห์เลขนี้ให้ผมหน่อยวิเคราะห์เลขนี้ให้ผมก่อนเอานี่วิเคราะห์ก่อนว่าเลขนี้มันจะออกไหม
คือลุงไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่ก็เป็น
ไม่ใช่อาจารย์แต่เลขนี้มันคือไหมดูสิมันคือไหมมันใช้ได้ไหม
มันเอามาแบบไหนเนี่ย
วิเคราะห์ตัวเลขกัน
ใช้ได้
53ใช่ไหม
แต่ลุง45 45ใบ
45ใบ
ซื้ออะไร
45
45 45ใบ
โอ้
วันนั้นถามจริงๆงวด53มันได้กี่บาท
มันทั้งนี้อยู่นครศรีธรรมราช
นู่
ขายเนาะ
ไหนวันนั้นบอกว่าขายนาไปซื้อไม่ใช่เหรอ
โอ้ไม่ได้ไม่ใช่
ขายไม่ได้นาขายไม่ได้
ตาไม่ใช่พูดแบบนั้นแต่ทำงานมันอยู่ไกลนครศรีธรรมราชเนาะอู้
ทำงานไปสนใจ
ตอนลุงก็เจ้ามือก็บอกไม่เอานะคนคิดว่าบาท500ด้วยอู้จะเอาเงินไม่ได้เลยของภาคใต้ของอิสลามเลย
อ่ะดูเลขผมเนี่ยที่ผมซื้อเป็นไงพอวิเคราะห์ให้หน่อย
อันนี้
มีพอมีดวงที่จะได้ไหม
คือว่าพ่อไม่ใช่ของคนเป็นเทวดาผมวิจารณ์ไม่ได้หรอก
วิจารณ์ไม่ได้อ่ะแล้วงวดนี้ชอบเลขอะไร
ซื้อ45ไว้แล้ว
ฮะ
45
ซื้อ45ขายนาอีกไหม
อุ้ยซื้อ5 6ใบนั่นไปกองไว้อยู่
นึกว่าขายนาถ้าขายนาเมียไม่ให้ขายเด้อ
อย่าเลยอย่าไปเล่นเลยของพวกนี้มันของไม่ดีของมองไม่เห็นขายนาหมดนาเหมือนเพลงคาร้องไงอ้าวจริงนะไม่ใช่
ลองให้ฟังได้ไหมลองให้ฟัง
โอ้ยตามมาให้ลองเดี๋ยวไปออกข่าวเดี๋ยวจะออกช่องจัดได้เลยเอ้าจริงนะผมอยู่นครศรีธรรมราชแม่ตาออกเลยนครศรีธรรมราชเดี๋ยวก่อนนะผมอยู่นู้นไกลนะมันออกข่าว
อันนี้ให้ผมเลขอะไรเมื่อกี้ให้เลขอะไรพูดไหม
ตาพูดซื้อ45 5 6ใบแล้ว
45โอเค5 6ใบแล้ว45 5 6ใบแล้วนะครับ
อันนี้55 3ตัว
55
อย่าให้ตาออกโทรทัศน์บ้างชุดเลยเหมือนไปนครศรีธรรมราชแล้วก็เจอติดตาออกใส่เฟซเขาดูหมดเลยโอ้ตามลูกตายเลย
ได้เลขอีหยังก่อน
ขอโทษเลยเนี่ยคือว่าตามมานะ
โอ้ตามมานาบ่โอ้ย
อย่าไปถ่ายไปแล้วเลยมันนาผมอยู่นี่ใต้สะพานนี่กับมานี่แวะมาดูหน่อยเป็นยังไง เออ
ตาแกเขินบ่
เขามาทุกงวดเลย เขามา โอ้ ตั้งที่ออกเลยเขามาทุกงวด
ครับผม
ผมจำได้หมด ที่ว่านักข่าวนี่เขาก็มาทุกงวด จำแม่นด้วย
จำแม่นพร้อม
โอ้
นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเลขละกันนะครับ เดี๋ยวเอาไปวิเคราะห์นะครับ ถึงเลขเมื่อกี้ที่ชอบเลข 555 นะครับ ผมชอบจริงๆ นะครับ ถ้าไงก็เดี๋ยวจะแบ่งกันกับน้องสัจชัย เดี๋ยวจะเซ็นลายเซ็นไว้ข้างหลังกำกับไว้นะครับ ว่าจะแบ่งกันนะครับงวดนี้
บอก
นะครับ ได้ 12 ล้าน เราก็แค่คนละ 6 ล้านนะครับ ก็เอามาใช้กัน เฮ้ย เราได้คนละ 3 ล้านนะ เพราะว่าใบนี้มัน 6 ล้าน ใบเนี้ยมัน 6 ล้าน
เดี๋ยวเราไปทำบุญ
เดี๋ยวเราแบ่งกัน
ล้านหนึ่ง
โอเค เดี๋ยวขอเซ็นรายชื่อไว้ก่อนครับ ปากกาเอามากำกับ
ไหน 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 ขอดูหน่อย
บ่ให้ผู้ใดดูแล้วครับ เดี๋ยวแย่งกันครับ แค่ใบเดียวก็แย่งกันสองคนแล้ว เห็นอีกแย่งกันหลายคน
จะแบ่งไม่ลงตัวแล้วที่ใบเดียว มันมีสองใบ จะ
สองใบ แบ่งคนละครึ่งก็ได้
เอามา เอามา เดี๋ยวเซ็นไว้กำกับไว้ก่อนครับ มันไว้ใจไม่ได้นะครับ ไอ้คนนี้หน้าตาไว้ใจไม่ได้มากเลยครับ
มาด้วยกัน
ผมก่อน
เซ็นก่อน เซ็นก่อน
บอกว่าเซ็นมันจะยุ่งยาก
จับด้วย ผมจับ
บอกว่าเซ็นก่อน เซ็นก่อน มันสิยุ่งยากหยัง มา มันสิยั่นทะเลาะกัน มา
งวดที่ออก 87 เนี่ย นักข่าวไทยรัฐ ผมอยู่นครศรีธรรมราช ออกโป้งเลย โอ้โห
โอ้ย
ไทยรัฐนะ
เออ
87 นี่ 87 ไม่ออกไปไหน ไม่ออกเลยนั่น
โอ้ย
เอางวดนี้ก่อน งวดนี้ก่อน
ไม่มี ไม่มีเลย
เอางวดนี้ก่อนนะ งวดนี้ก่อนนะ
งวดที่แล้วนะ
ไม่ งวดนี้ เอางวดนี้ก่อน
ไทยรัฐคืออะไร
งวดวันที่ 16
ไทยรัฐคือมันจบแล้ว
อะไรวะ วันที่ 16
นักข่าว
เดือน
เออ เข้าไทยรัฐ
เดือนกันยาเนาะ กันยายน
ไม่ใช่ตาเป็นพุทธตา รู้จักไม่ใช่เทวเป็น
เอา บอกตัวหนึ่ง บอกตัวหนึ่ง บอกตัวหนึ่ง
คนละครึ่งเป็นหลักฐานก่อนนะครับ
เขาบอกว่าไม่รู้เนาะ
หลักฐานนะครับ หลักฐานคนละครึ่งนะครับ
ไม่ใช่คนเป็นเทวดา
ครับ
เออ เทวดาจะมองมาแล้ว
ครับ ก็น้องเดียวนะครับ น้องเดียวนะครับ ก็หลังที่เราไปที่หลักกิโลนะครับ เรื่องราวที่หลักกิโลนะครับ ของวันเนี้ยที่เราไปแล้วเราเสร็จไม่ได้ถ่ายคลิปนะ เพราะว่าเขาห้ามการถ่ายคลิปนะครับ เราก็เลยไม่ถ่ายคลิปนะ เรื่องของเรื่องก็คือวันเนี้ยชาวบ้านที่นั่นนะครับ ก็คือได้ลงมติกันแล้วนะครับ ในที่นั่นบอกว่าจะขอเก็บของออกให้เหมือนเดิมนะ ให้หลักกิโลนะเหมือนเดิมนะครับ ให้หลักกิโลเหมือนเดิมนะครับ ก็ให้มาขอหลักกิโลเหมือนเดิมพอดีนะครับ เจ้าของที่นาที่มีหลักกิโลนะครับ ท่านได้เกิดไม่สบายนะครับ ก็เป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นเหมือนเป็นบ้า เหมือนเป็นอะไร ป่วยหนัก
ก็นอนอยู่โรงพยาบาล
ป่วยหนัก แล้วก็นอนอยู่โรงพยาบาล ตอนเนี้ย ครับ นอนอยู่โรงพยาบาลนะครับ ครับ แล้วก็ ทางครอบครัวก็ไม่สบายทุกคนนะครับ ทีนี้เขาก็เลยมีการไปดูหมอไปดูองค์นะครับว่าที่นี่นะครับไม่อยากให้มีมาเต็นท์ไม่อยากให้มีเสื้อผ้าไม่อยากให้มีศาลอยากให้เหมือนเดิม เป็นหลักกิโลเหมือนเดิม แต่คนที่จะไปขอโชคขอลาภก็ยังไปขอได้เหมือนเดิม แต่ไม่มีสิ่งพวกเหล่านี้นะครับเพราะว่ามันกั้นขวางอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะเราก็ไม่รู้ถึงเหตุผลของในจุดตรงนี้นะครับ เราก็ไปเขาบอกว่าไม่ให้ถ่ายเราก็ไม่ถ่ายเนาะนะครับ ก็เป็นห่วง
ก็ให้เกียรติเขาให้เกียรติสถานที่เขาเนาะ
ก็ให้เกียรติสถานที่นะครับก็ให้เกียรติสถานที่
ครับ
ก็หลักกิโลก็ยังเป็นหลักกิโลเหมือนเดิมนะครับหลักกิโลก็ยังเป็นหลักกิโลเหมือนเดิม
ครับ คนก็ คนก็ไปขอโชคขอลาภ
คนก็ไปขอโชคขอลาภ
ขอพรกันได้เหมือนเดิมนะครับ
หลักกิโลเนี้ยก็ยังเป็นหลักกิโลที่มีตัวเลข 226 แล้วก็เลข 8 แล้วก็เลข 8 แล้วก็เลข 7 มีตัวเลขแค่นี้นะครับ มีตัวเลขแค่นี้นะครับ ก็อยู่ที่การวิเคราะห์ของแต่ละคนไปดูแต่ละคนไปเห็นแต่ละคนอาจจะเห็นความแตกต่างไม่เหมือนกันนะครับถึงด้านตัวเลขนะครับ ก็อยากให้ทุกคนลองเอาไปพิจารณาตัวเลขนี้ที่หลักกิโลนี้ก็ยอมรับนะครับว่าถูกมาแล้ว 22 งวดนะครับ 22 งวดที่ผ่านมาเป็นไปได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่ามีองค์นางฟ้ามีองค์เทวดาที่อยู่ที่นั่นที่สิ่งสถิตอยู่ที่นั่นนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนำไปวิเคราะห์ แล้วก็อยากให้คุณตาเจ้าของนานะครับ ก็อยากให้ท่านหายไวๆหายเร็วๆนะครับ ก็อยากให้ครอบครัวของท่านก็จะกลับมามีความสุขมาอย่างเดิมปกติเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ก็เขาไม่อยากให้มีที่นั่นก็คือลงมติกันแล้วก็คือไม่อยากให้มีร้านคือบูชาดอกไม้ธูปเทียนเนาะแล้วก็ไม่อยากให้มีเต็นท์ไม่อยากมีอะไรที่วาง อยากให้เป็นหลักกิโลเหมือนเดิม อยากให้เหมือนเดิมนะครับว่า
ถ้าคุณผู้ชมก็อยากจะไปจุดธูปเทียนบูชาก็ต้องนำไปเอง
ใช่ครับ
เพราะว่าต่อไปก็จะไม่มีการวางแล้ว
ก็ไม่มีการวางก็ไปเราก็หาดอกไม้หาพวงมาลัยอะไรไปกันเองนะครับ
ครับ นะครับ
แล้วก็หนึ่งก็ช่วยทำความสะอาดในพื้นที่ที่นั่นด้วยนะครับ บางทีก็ไป
ช่วยกันทำ
พากันซื้ออาหารไปซื้ออะไรหรือว่านำอาหารไปกินแล้วก็ทิ้งที่นั่นบางคนก็น้ำนี่เนาะนะครับอ่ะนะครับ
ช่วยกันเก็บกวาด
ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามนะครับเรื่องราวบางทีก็มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับอะไรพวกเราทำนะครับในวาไรตี้ที่เราทำที่เราไปนะครับก็เราก็อยากจะนำเสนอสิ่งดีๆ ให้กับท่านผู้ชมให้กับทุกคนทุกท่านอยากให้ FC ทุกท่านนะครับได้โชคได้ลาภทุกคนนะครับวันนี้ถึงเรื่องราวของหลักกิโลนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเอาไปพิจารณากันนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันที่เข้ามาติดตามนะครับ แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันนะครับ วันนี้ก็ผมประวัติวันวิน น้องฉัตรชัยที่ยืนอยู่ข้างหน้ากับพี่สมุทรนะครับ แล้วก็น้องเดียวนะครับ
น้องเดี่ยวนอน
นอนหลับแล้วครับ น้องเดียว
ทำไมเนี่ย
นะครับ ก็ขอขอบคุณมากวันนี้ bye bye ก่อนนะครับ bye bye
บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ จุกะ